โอเคพร้อม
พูดว่าอะไรดีอะ <laughs> ลูกเขาน่ารัก น่ารักไหม มันเดี๋ยวไปเสียตังค์ให้น้องที่ออฟฟิศ
ไม่อยากจะพูดกับป้าใหญ่
มันก็มีคำอ่ะ
เดี๋ยว ทำไมล่ะ
ป้าใหญ่ชอบพูดมั่ว
น้ำเย็นปะ
มัวมัวอะไร
น้ำเย็นปะ
น้ำเขียว
รอบนี้
เย็น
น้ำเย็น
จะ
ไหมล่ะ
ไหมอะ
อร่อยปะ
เรามีจะได้
น้ำเย็นเปล่า
อร่อยปะล่ะ
เออชอบมากเลย
เฉย
คือวันนี้กิน เค เอฟ ซี ก็เลยว่า
เปียลาวา
เค็มปะ เค็มปะ
ในความ
อะไร
เปี๊ยะลาวาขายในอะไรอันนี้ถามคนเปี๊ยะลาวาขายในอะไร
เฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊ก Shopee
ตัง
ไม่มีใครตอบ
ไปเอา
ไอ้ติ๊กต็อก
หมูชุบแป้งทอด
เราเตรียมไปเตรียมของรางวัลให้สำหรับคนแพ้
ๆเล่นเกมร้องเพลงเหรอพี่วะ
ทั่ว
ฮาโรย
ก็ได้
นะ
ก็ได้
อ่ะลอง
ให้คิดเพลง เนื้อเพลงหนึ่งเพลงของจินตลา
โอ้ ย
รู้ป่ะ
โอนี่มันบักสมโอไม่ใช่
เพลงจินตลา
อะไรวะ
เอาง่อย
นั้นจินตลา
โอนี่
ไม่รู้รู้แต่
ใช่
มันบักแสง
ลุงพลนะไม่ใช่ลุงพลเหรอ
มันมันร้องว่าอะไรวะโอนี่มันบัก
แฟนจ๋า
สมโอ
บัก
จะมาถามเพลงไม่ใหญ่ไม่รู้
โอนี่
อะไรวะ
เรื่องหรอก
มะพร้าวน้ำหอม ที่เอเดนมันชอบร้องอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ของจินตลา
แตงโมแตงโม
โอ้
ของปู่จ๋ามั้ง
ไหนตูลองพูดคำว่าแตงโมดิ
แตงโม
ไม่แตงโมสามคำ ห้ามห้ามใส่ทำนองเหมือนในตู้ซ่อนหมีอ่ะ
แตงโมแตงโมแตงโม
ตูเอิงเลย เอิงลองพูดดิ
เออ
มะม่วง
พูดดิ
แตงโมแตงโมแตงโม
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 เอา
อ้าว
เอาตายใหญ่ห้ามห้ามห้ามเป็นทำนองต้องพูดไปเลยแตงโมแตงโมแตงโมเพราะว่าแบบบางคนเป็นแบบแตงโมแตงโมแตงโมอะไรเงี้ย
ไม่เข้าพวกเฉย
เอาคำต่อไป อะไรนะที่มันต้อง
ทำไมต้องพูดด้วยล่ะพูดคำอื่นได้ไหมล่ะ
ก็แค่ก็เหมือนเล่นเกมไม่เหมือนที่เล่นเกมทายชื่อสัตว์ไงคือถ้าไม่พูดก็ไม่ต้องเล่นเปลี่ยนเกม
อ๋อ ก็ไม่พูดอ่ะเป็นอย่างอื่นได้ป่ะล่ะ
ก็แล้วแต่ ป้าใหญ่ไม่ช่วยออกเสียงเลยเออ
ต้อง safe zone ใช่พูดเล่นได้
จริง เนี่ยถ้าเล่น safe อะไม่สนุก
พี่พลอยเคยเคยไปซีเจปะ เคยไปซีเจปะ
ไม่ไป
อะไรเอ่ยสีฟ้าอยู่
ทำไมอ่ะ
เสื้อ
อะไรเอ่ยสีฟ้า
รัว
ฮะ
รัว
อะไรพี่
ทำไมอ่ะทำไมเป็นสีฟ้า
พี่สีฟ้าไหน อะไรเอ่ยสีเหลือง
จันทร์
เมื่อคืนพี่กินอะไรกับเอิง ไม่รู้
กินโค้ก
ให้ทายเมื่อคืนพี่กินอะไรกับพี่
เขาไป
ให้ทายพี่กินอะไรกับพี่ ก็โค้ง ให้ทาย
เนี่ย
กินน้ำแข็ง
ก็เขาทายแล้วไง
กินน้ำแข็งกับโค้กป่ะ
นี่เอิงสีเหลือง อย่างสีเหลืองเนี่ยอย่าง
ฮะ
พิงค์
อย่างสีเหลืองเนี่ย สีเหลืองนี่อะไร เฮ้ยอย่ามองดิ
ไม่รู้
พูดมา
เนี่ยเห็นไหมเอิงจะคล้ายป้าใหญ่อ่ะ
เออเอิงอ่ะ play safe
พอเริ่มเริ่มผิดแล้วเราไม่รู้จะพูดอะไรเรากลัวแบบเฮ้ยพูดไปแล้วมันจะใช่เปล่าวะ ใช่ไหม
พูดชื่อ โอ้ยไม่เล่นดีกว่าเดี๋ยวเข้าตัว
มีคำถามอยากถามทำไมผู้ชายถึงไม่ชอบใส่เสื้อ ถามทุกคนเลยเนี่ย
ที่ไม่ใส่เสื้อในเพราะมันแบบ
เพราะ ผู้ชายทำไมไม่ใส่เสื้อ
ผู้ชายไม่รู้กระเดือก
ไม่ใส่เสื้อไม่ใส่เสื้อไม่ใส่เสื้อพี่ก็มีลูกกระเดือก
นั่น
ปะ
คนเดียวเลย
น้องพูดอะไรนะ ไม่ใส่เสื้อ
ไม่ใส่เสื้ออะไรก็ไม่รู้ได้ยินแค่ว่าไม่ใส่เสื้อ
ไม่ใส่เสื้อ
อ่าอ่าจะถามจะถามทุกคนเลย
แล้วกำลังจะตายก็
ถ้าจะ กลัวว่ะกูโดนตัวเอง
เห็นไหมเออเหมือนป้าใหญ่เลยกูโดนตัวเอง
ถ้าไปซูเปอร์มาร์เก็ตจะซื้ออะไร
แตงโม
ไม่ยังไม่ได้ถามเลย
ซื้อขนมปัง
ชีส
เบอร์เกอร์
น้ำแข็ง
หูฟัง
ไปไปซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อหูมีหูฟังด้วยเหรอ
อืม
มี
มีตรงไหนวะ
ชั้นวางอ่ะแหละ
ให้พูดชื่อแอปพลิเคชันเร็วๆคนละหนึ่งแอปเริ่มหนึ่ง
ไอไฟ ไอไฟ
ไอไฟอะไร
โอ้โหโบราณโบราณ
โอ้ ยุคไหนเนี่ยวะใหญ่ ไอไฟ
แล้วตัวก็ได้ท็อกทอก ท็อกทอก
ไม่เอายุคปัจจุบันดิเริ่มที่อ่ะเริ่มที่เชอรี่หนึ่งสอง
Tinder
หาหาคู่
เฟซบุ๊ก ขาหู
บีทอล์ก
ที่ท้องปัจจุบันเหรอเออ
ปัจจุบัน
มันหมดไปแล้วนะ
เอาใหม่เอาใหม่เริ่มเริ่มเอาใหม่หนึ่งสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าใหญ่ไม่รู้เยอะ
โหใหญ่แอปปัจจุบันที่ใช้อยู่
รู้จักกับไฮไฟ
แอปพลิเคชัน
เริ่มที่เอิงหนึ่งสองสาม
ที่ห้า
จะฆ่าหรือไงจะฆ่าหรือไง
ไม่
ยิ้มยิ้มยิ้ม
พูดมาพูดมา
Facebook
พูดดิเฟซบุ๊ก
พี่พี่เอาละ
พูดดิพูดเลยเฟซ
อาร์ โอ วี
เออถ้าใช่มันก็ใช่ เดี๋ยวหนาว
เอาดิ
อีเมลอย่างนี้ได้ป่ะ
โอ้ยหิวอ่ะ
เออได้อาเชอรี่
เออ
อะไรนะของ TikTok
หิวน้ำมาพี่ตาย
ไม่
เหรอ
พี่ได้คำว่าหิวแน่เลย
เคยกินในนี้ปะ เคยกินผัดไทยไหม
ไม่เคยกิน
หมดเวลาเหรอ
จิ้มแจ่วอร่อย
หมดเวลาครับ
อะไรเนี่ยหนูไม่เห็น
โอ้ยอยากเล่นต่ออ่
คนถามเลย
อ่ะต่อเวลาให้อีกสามนาที
ะ
ถามไปแล้ว
ต่อเวลาให้อีกสามนาที
กินข้าว
ของอร่อยต้องซื้อที่ไหน
ซี เจ
ซื้ออะไรบ้าง
ของอร่อยของอร่อยของอร่อย Shopee ก็มี
โดนจนได้
ไอตูนก็นึกว่ามาซูเปอร์มาร์เก็ตป่ะ
ของอร่อยซื้อที่ไหน
บ้าน
เหรอ
นี่ก็เรียกว่าหวานนี่หว่า
ของอร่อยต้องซื้อที่ไหน
Tinder
ไอเนี่ยที่ตูนกับเชอรี่กินกันบ่อยๆอะไรนะ
กระเทียม
ที่ตูนมันชอบ
แซลมอนดอง
ผง
อีตูนชอบกินมาม่า
ผง
เออ
หัวล้าน
ผงอะไร
ใช่ใช่
หัวแม่งเลยล้านอันนี้ก็หัวล้านนะ
ฮะใส่ผงอะไร
ผง
ทำไม
เอ้ย
นัว
อะคะ
ไม่กินไวๆไม่ใช่มาม่า
ทำไมอะคะ
ที่แบบตูนชอบกินอ่ะใส่ไข่อ่ะ
พี่ต่อย พี่ต่อยชอบกินปะล่ะ
พี่ป้าใหญ่ว่าพรุ่งนี้ป้าใหญ่ทำมักโคลีให้
ไม่ใช่ป้าใหญ่อะเขาไม่ใช่อันอันนี้ตูนบอกว่าจะซื้อไอ้บับเบิ้ลให้ป้าใหญ่จำได้ป่ะอีเฉาก๊วยไข่มุกอะไรอะ
เออ
อืม
เออแล้วทีเนี้ยป้าใหญ่เขาก็เลยถามว่ากินไวๆหรือมาม่าอะไรอย่างนี้
กินไวๆมาแล้วบางที
มันไม่ใช่มันเป็นของเกาหลี
เพราะว่าวันนั้นอ่ะเออเขาบอกว่า
สปาเกตตี้
เป็นของเกาหลี
เขาอยากกินแบบเราไม่ไม่มีขายใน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 ไหนนะ ในเซเว่นอ่ะ แบบนานๆจะมีทิ้งอ่ะ
ก็คือไม่เอาเลย
แต่มันมีรสผลไม้ใช่ป่ะ
ฮอตพอต
ใช่
มันมีรสอะไรบ้างวะ
<laughs> ไม่กล้าตอบ
Play safe น่าดู
เออทำไมต้อง play safe เนี่ยตอบทุกอย่างเลยใช่ป่ะ
มันไม่
มันมีรสอะไรบ้างไอชาไข่มุกอะ
มันไม่โดนหรอก
พวกมาม่า
ใช่หมูพวกมาม่า
มันมีมันมีชาไข่มุกมา
มี
เออมี
ม่าชา
พี่กินด้วย
มีเหรอ
ไข่มุกมี
มาม่าชาไข่มุก
พี่ไปสั่งมาอยู่
จริงเหรอ
เออมีมี
ใช่เหรอ
เฮ้ยใช่เหรอ
จริงๆใน
อะไร
มาม่า
ไอจี
มาม่า
ในไอจี
เอามาใส่ชาไข่มุกอะนะ
มาม่าสิ ชาไข่มุก
ไม่ไม่รสอะไร
พี่สั่งในไอจี
ก็ชานมไข่มุก
อืม ที่ไหน
ไม่
ก็บอกอยู่ว่าใน Shopee กับไอจีมี
บ้าใครจะกิน
มันมันมันทำ
ไม่เคยเห็นอ่ะเลื่อนดูอ่ะ
มันเป็น มันเป็นมาม่าเกาหลีไข่มุก
คือเอาเส้นลงไปก่อนแล้วก็
ป้าใหญ่คิดว่ามันมีรสอะไรบ้างถ้าไม่ใช่อ่า
อ๋อ
อ้าวก็มาม่าก็มาม่าสิเพราะมาม่าของคาวใช่ไหมไข่มุกมันเป็นของหวานน่ะ
มันรวมกันไม่ได้หรอก
มันเป็นมาม่าเกาหลี
เนาะ
มันมีรสอะไรบ้าง
ก็ยังไม่เคยกินอ่ะ
ไก่
มาม่าช็อก
ไม่แบบรสแปลกๆหนูคิดว่ามันเป็นรสอะไรแบบพวกน้ำส้มน้ำอะไรอย่างเงี้ย
น้ำส้มมาม่า
ไม่รู้
เออเนินตั้ง
เคยเห็นแต่ใส่น้ำแข็ง
อะไรแข็งแข็ง
หมดเวลาครับ
โอ้ยอยากต่อย
มาม่ารสอันนี้แตงโมใหญ่
อะไรใส่น้ำแข็ง
อะไรใส่น้ำแข็ง
ใหญ่แต่เคยกินมาม่ารส
เส้นเนี่ย
อ่ะทาย
แตงโมไหม
ไม่เคยอ่ะ
ทายทาย
แพ้
เขาจบแล้วเขาจบแล้ว
โอ้ย
หมดเวลาแล้ว
โอ้ยอยากต่อ
อ่ะของพี่ใหญ่รู้ไหมของตัวเองว่าอะไร
พูดตรงๆยังไม่รู้เลยอะไรเนี่ย
ฮะใหญ่เหรอ
ครับ
เพราะว่าพอนาฬิกาตั้งปุ๊บก็เลยพูดเลย
แต่จริงๆอ่ะคนที่ไม่ได้คะแนนบางทีอาจจะเป็นผู้ชนะก็ได้นะเพราะว่าเขาไม่เคยออกจากเกมแล้วเขาก็ตอบไม่ได้ด้วยบนหัวคืออะไร
เดี๋ยวนะ
พี่ต่อยอยากกินโค้กอะ
รู้ไหมครับคืออะไร
อันเนี้ยเหรอ
ครับ
โอ้ยจะมันนูนอองตอง
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เอาดูได้ครับ
ของหนูก็ไม่รู้
เป็นตัวตุนรู้แล้วขยี้มาขนาดนั้น
รู้ไหม
มาม่าค่ะ
โอเคถูกต้อง
โอ้ยขยี้อ้อยเต็มไปแม่โอ้โหใคร
อันนี้อะไรวะ ไม่รู้ว่าไม่มีใครถามพี่ตอยเลย
เออไม่มีใครถาม
เขาถามแล้ว
ถามแล้ว
ถามมาแล้ว
ก่อนหมดเหรอ
มาหมดหมดเวลาหลังหมดเวลาพอดีก่อนก่อนที่เธอ
พอดี เออเออใช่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 พี่ลอยพูดแต่ว่าไม่ไม่เป็นไร
Shopee
ไม่ใช่
มั่ว
ปักเลย
รู้ไหม
ต้มย
ไม่ใช่
ต้มโค้ก
หนูไม่รู้อ่ะหนูจำหนูจำคำถามที่คนถามเนี่ย
เออรู้ไหม
สตรอเบอรี่
มาดู
เล่นก็บ่อยสุดเลยอีวุฒอะตลกมากอะ
มันจะต้องมีผู้ที่ได้รับโทษรับบทลงโทษ
แต่เอ็ม วี พี คือต้องได้แล้วปะพาล่วงไปละนาวเลยนะ
คนที่ได้รับบทลงโทษอ่ะ เอ่อ หมู
คิดไม่ได้ใจเลย
ชุบแป้งทอดใช่ไหม
เอายังไง
ชุบแป้งทอด
คนที่กินหมูชุบแป้งทอดอ่ะ ยังไม่เท่าไหร่ เท่ากับคนเสิร์ฟหมูชุบแป้งทอด
อะไรของตัวเอง
เออเหมือนกันเลยอ่ะ
อะไรของตัวเอง
อ้าวเริ่มครับ
ถามเลย
เริ่มที่พี่ตูนก็ได้
หรือจะเริ่มที่ใคร
เริ่มที่เอิงก็ได้
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ให้เลือกมันเนี่ย
ต้องเอาว่าป้าตื่นเต้นกว่าเหรอ
ถ้าอยากให้ป้าใหญ่แพ้ก็เริ่มที่ป้าใหญ่
มีคนตื่นเต้นกว่า
พูดด้วยพูดด้วยต้องพูด
จัดไป
โอ้โหโอ้
ไก่ย่างตัวเล็กตัวใหญ่
ป้าใหญ่ไม่โอเค
ให้ทาย
ก็ใหญ่ใหญ่อยู่
เอิงว่าไก่ย่างตัวเล็กตัวใหญ่
สวย
ถามว่าไก่ย่างตัวเล็กตัวใหญ่
โอเคพ่อเขาจะเลี้ยงไก่ไม่บอกไก่สวย
เฮ้ยปอยป้าใหญ่นึกเพลงอยู่เพลงนึกไม่ค่อยออกเลยที่แคปริยามันร้องเพลง
โหแล้วเพลงสมัยนั้นนะ
ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
แคปริยา
ใช่ปะ
นิดอะที่มันดังๆ
ป้าใหญ่ที่มันร้องอ่ะ
แคทริยามาลาสี
ป้าใหญ่ไม่เพลงแคทที่ริยามันร้องเธอสวยทุกนาทีที่เคย
แคทริยาอิงลิชที่ดังๆสมัยวัยรุ่นรุ่นป้าใหญ่อะ
ที่ไม่ค่อยสวยอะนะ
ร้องเพลง
ปูนาขาเก
ไม่ใช่ พัทยาอิงลิชอะติดไปพัทยา
ใครคือแพทภรรยา
แคทริยาอิง
คุณแพทหรือเปล่า
เราย้ายที่ไหมถ้าเราไม่โอเคอ่ะเราบอกพี่ได้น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 ะจริงพี่จะให้ขยับให้
คือแบบ
ถ้าเธอไม่โอเค
วันเนี้ยเรื่องของเรื่องวันเนี้ย
จริงถ้าเธอไม่โอเคเธอบอกพี่ได้นะ
ยูออกไปปะยูออกไปปะ
เชอรี่อย่าออกไป
ยูออกไปปะยูออกไปปะยูออกไปปะ
เอ้าหรือว่าอยากได้ บอกพี่ได้นะ บอกพี่เลย
ฆ่าตัวตายเลย
เล่นตัวเองไปแล้ว
ไม่แล้วประเด็นคืออะไรว่าพูดหลายคำแล้วอะ
แล้วหนูไม่รู้
แล้วยังไม่ได้ยินจนจนหันไปมองหัวเชอรี่แล้วไม่ได้ยินคำว่าบอกพี่ได้นะอ้าวบอกเลย
เล่นตัวเองแล้ว
น้องนั่งอยู่คนเดียว
ทำไมตูนไล่เชอรี่ออกมาเจอดูออกไปเลยอะ
ไม่ใช่หรอกวันนั้นป้าใหญ่เปิด YouTube ไงแต่ที่ไม่ได้ยินเพลงนี้ก็เอ๊ะเพลงอะไรมันดังมากเลยสมัยแบบ
ไม่ใช่แคทอิง
พอไหมป้าใหญ่พอไหมออก
แคท
พอไหมป้าใหญ่พอ
โอ๊ยอะไรเนี่ย
แคทอิงลิช
ร้องอะไรอ่ะ
ที่มันร้องเพลงไก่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 
ไม่ใช่มันมันได้ไม่ใช่อ่ะ
ใครใครร้องเพลงไก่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 
ไอ้แก๊งสามชาจำไม่ได้
แคทอิงลิชแกนี่คนสวยๆเหรอ
เออที่หุ่นดีๆเพียวๆสวยๆอะสวยๆอะ
ดูดู
หนูรู้แล้วใครได้คะแนนน้อยสุด
หุ่นดี
หนูรู้แล้วใครได้คะแนนน้อยสุด
หุ่นดี
ใครใครไปบิวป้าใหญ่วะ
ยากนะ
เช้าเย็นอะไรพี่หน่อย
เย็นฟาดปากฟาดเย็น
ฟาดปากตัวแล้ว
แซลมอนพี่อร่อยปะไม่จริงปะเสียใจมาก
เสียใจเลยอ่ะ
ไม่ทำไปเผื่อแล้ว ในในในแซลมอนพี่มีอะไรบ้างจำได้ปะจบ
ปาเมื่อเช้าเรียนโอเคปะ
เหลือสี่คนอดีโอ๊ต
อย่าง confirm
อะไร
นี่คือ
อะไร confirm คืออะไร
เมื่อเช้าไง
เมื่อเช้าเมื่อเช้า
คนตา
คิวคิว
กว่าจะออกได้
คิว ทิ้ง
เอ็ม วี พี
เราสองคนเนี่ยกว่าจะออกได้เนี่ย ตานี้เราสุดท้ายเราได้ออก
ยังไม่ได้ออกเลย
มาเลยเด็ก
ปกติซื้อคือส้มตำกับอะไรบ้าง
มา
ซื้ออย่างอื่นเหรอ
ไม่ซื้ออย่างอื่นเหรอ ไม่หิว
จากเกมแล้วโอเค
เขาบอกว่าช่วยกันกำจัดผีไหม
เขาอุตส่าห์พูดเบาๆนะ
เขาอุตส่าห์บอกเบา
นี่เธอเธอ
ไม่
ช่วยกำจัดใคร
ไม่กำจัดใคร
บอกไปเลยไม่ไม่ไม่อย่างแรงอย่างแรงบอกไปเลย
จัดไป
บอกเลยไม่อย่างแรงบอกไปเลย
เวลาครับ
ๆอาทายของตัวเอง
อ่าทายของตัวเอง
ไม่มีใครถามอะไรถึงโทนเลย
ฉันได้ยังไงวะเมื่อเช้าฉันก็ว่าจะไม่พูดแต่มันเหมือนจะไม่ใช่
ฮะ
กินได้เอ้ยบอกไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้มาหลอกถามอีกมาหลอกถาม
โอเค
หนู
ครับ ฮะ
กระเทียมโห
ใช่ครับ
ยากมาก
สงสัยต้องเป็นข้าวแน่
แต่จริงๆอ่ะตอบข้าวไปแล้วไม่มีปั้น
ต้น
ข้าวเหนียวน้องตอบข้าวเหนียวน้องตอบข้าวเหนียว
ขาดดิ
อยู่โอ้ยไม่ต้องไปบอกเขานี่
ตก
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
คนทำไก่มาก
คนได้คะแนนต่ำสุดมีสองคน
เออก็ไม่ใหญ่
มีเอิงกับป้าใหญ่
เห็นไหม
เอิงกับป้าใหญ่
ไม่เอาอ่ะ
เออไม่แฟร์อ่ะ
แข่งกันสองคนแข่งกันสองคนเพื่อครับผู้ชนะเหลือคนเดียว
แข่งอะไร ไม่มีคำว่าป้าล่ะไม่มีคำว่าป้าล่ะ
แต่เมื่อกี้ยังสงสารป้าใหญ่อยู่
เดี๋ยวนะเริ่ม
เออมาสิเราเล่นสองคนแล้ว
เหมือนอะไรก็ไม่รู้เล่นอยู่สองคน
เออเออพาด้วย
นั่งดูเหมือนเขาคุยอะไรกัน
เดี๋ยวสิ
นะ
ป้าใหญ่เคยกินพิซซ่าปะ
โถเป็นธรรมดาบ่อยอยู่
พิซซ่าอะไรหน้าอะไรหน้าอะไร ใส่สับปะรดไหมใส่สับปะรดไหม
ใส่มะม่วงนี่
ใช่แล้ว
เร็ว
โปรโมชั่น
เร็ว
พิซซ่าใส่สับปะรดไหม ไม่ไม่อะพี่ต่อยชอบกินผลไม้ในช่วงเนี้ย
ช่วงนี้โอ้โห มีอะไรมากินหมดอ่ะกูเล่นสองคนไม่หนุกเลยอ่ะ
เออไกลแล้วป้าใหญ่เหลือคนเดียวเร็ว
มันสองคนเป็นยังไงก็ไม่รู้
แม่ตื่นเต้นอยู่คนเดียว
เอิงขยี้ชื่อป้าใหญ่ให้แหละ เอิงบอกกูจะมาเอาชนะ ไม่ได้ด้วยเลขก็ได้ด้วยกลเนี่ยแหละ
เออบอกไม่อยากกิน
ผลไม้อะไรสีเหลือง
ผลไม้อะไร
สีเหลือง
เอ้ย
มีสีเหลือง
ป้าใหญ่เลย
แล้วพัดลม
อยู่ดีนะ
ป้าใหญ่ผลไม้อะไรสีเหลือง
ตื่นเต้น
ป้าใหญ่ผลไม้อะไรสีเหลือง
ผลไม้อะไรเหรอ
ป้า
เล่นโคตรง่ายเลยนะ
นานะป้า
จริง
จริงใหญ่เอาเลยจู่โจม
อ่ะป้าใหญ่ชอบกินอะไรบนพิซซ่าบ้าง
กินแป้ง
บนหน้ามันอ่ะ
บนหน้าเหรอ
ไม่เอาอ่ะคืออะไร
สองคนสองคนเล่นสองคน
เออเล่นกันสองคนเอาแบบสนุก
เออสนุกสนุก
เบอร์พิซซ่าคืออะไร
เนี่ยต้องถามแต่พิซซ่าถามมีอะไรบ้างวะ
ป้าใหญ่ก็ถาม
สีเหลืองเหลืองชอบกินอะไรเอ้ยผลไม้อะ
สีเหลือง
ผลไม้อะไรก็ได้เอามาสองอย่างมาสองอย่างมาสองอย่าง คือตอนแรกหนูรู้แล้วว่าหนูได้สอง
ต่อไปก็จะเป็นการลงโทษผู้แพ้นั่นก็
ป้าใหญ่ไปเสิร์ฟไป
คือ เสิร์ฟหมู ชุบแป้งทอด
พี่เอามานั่งนี่พี่เอามานั่ง
ล
เออป้าใหญ่ลง
เอาเร็ว
พี่ตอยเป็นคนเสิร์ฟเป็นคนเสิร์ฟแป้งชุบไงชุบแป้งทอดไงชุบแป้งทอด
อ๋อ
ชุบแป้งทอดนะ เอ่อ ข้าวปั้นเหรอ
ต้นปาล์ม
ต้นปาล์มยืน
ต้นปาล์มต้นข้าว
หันหน้าไปทางโน้น เออหันไปอีกหันไปอีกเออ
อะไรวะ
เดี๋ยว เดี๋ยวป้าป้าเอ๋จะเทมือเทแป้งใส่ใส่ให้พี่ตอยนะ จนกว่าหนูจะบอกให้พอ ถ้าหนูบอกพอ เมื่อไหร่ พอยัง
ยังยัง
ยังยังไม่สะใจ
หมดหมดแล้วหมดแล้ว
โหดร้ายนะเนี่ยโหดร้าย
พอ
โอ้ย
แอบใจร้ายนะเนี่ย
ตาเลยเออ
เดี๋ยว
แต่ตอยชอบกลิ่นนี้
อืม
อ่ะผ้าพี่ตอย อุ้ยสงสาร
หายใจ
นั่นหายใจนะ
สงสารหลานเนาะ
มาปลาใหญ่อ่ะ
โอ้
เอ้ยเออเขาไม่ใช้แป้งเด็กอันนี้ใช้แป้งแก่
ยักษ์คิ้วยักษ์คิ้วดึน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 
เออเขาไม่ใช้แป้งเด็กนี่ใช้แป้งแก่
โอ้ยขาวมาก
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลูก
โอ้โหใช้แล้วแก่เลย
โอ้โหป้าไม่ถ่ายภาพนิ่งเหรอ
ไม่เป็นไร
เออหน้าเหมือนอาแปะเลย
ไปไปสะบัดตรงไหน
ใช่
หน้า
หน้าเหมือนทหารที่มันแช่อยู่ใน
น้องหน่อยเย้
ตายแล้วนึกถึง
ถึงรายการ
โอเค วันนี้สนุกมากเลย โอเคสำหรับวันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ เอาไปลองเล่นดูนะคะ แล้วก็ฝากกดกระดิ่ง กดแชร์ กดไลค์ subscribe ให้กับลาวาชาแนลด้วยสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย เราจะมีเกมใหม่ๆมาฝากนะคะ
ยาก
อยากให้รักป้าใหญ่โดนอ่ะ
อืม
เชื่อไหมว่าอยากให้ป้าใหญ่โดนแล้วอยากให้
ว่าเอิงอ่ะ
เกือบโดนแล้ว
อยากให้ป้าใหญ่โดนอ่ะแล้วอยากให้คนป้ายเป็นเข้าน้องอ่ะ
เอิงเผลอพูด
แล้ว
ไม่น่าเราก็ตื่น
จะดูอยากดูจังหวะที่น้องแบบ
อืม
แต่ทำไม
ติดแว่น ติดแว่น
ถ้าเป็นตูนจะเป็นตอยนะ
โหติดแว่น
ถ้าเป็นตูนตอยนะ
รังแกผู้เฒ่า
ตัวถามว่า
ยังมือ
ป้าบอกแล้วว่าให้อาบน้ำเลยให้อาบน้ำเลยไม่เชื่อ
น้องอาบแล้วอาบแล้ว
เอ๊ะ